อ่ะสวัสดีทุกคนกันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนเพิ่มผู้ติดตามนะ เป็นโปรไฟล์ส่วนตัวของแพลตฟอร์มอ่าจะเป็น TikTok อ่าไม่ใช่ TikTok นะครับ จะเป็น Facebook นั่นเองนะครับเนาะก็คือโปรไฟล์ส่วนตัวตรงนี้นะว่าทำการเพิ่มกันยังไงนะครับ ก็สามารถดูผมอ่าแล้วไปทำตามกันได้เลยนะ อย่างแรกให้ทุกคนนะครับ เปิด Google ขึ้นมาก่อนเลยอ่าแล้วก็พิมพ์ไปเลยนะว่า เค เอ็ม ขีด ที เอส แบบนี้นะครับ เว็บไซต์ใช้งานจะอยู่อันแรกนะครับ ให้ทุกคนกดคลิกเข้าไป อ่าพอถึงหน้าต่างนี้นะครับ ถ้าใครมีดีแล้วนะครับทำการลงชื่อใช้งานได้เลยอ่าหรือว่าจะลงชื่อใช้งานด้วย Google ก็ได้เนาะอ่าก็กดไปนะครับ ก็ใส่ ไอ ดี ของท่านไปเลย อีมงอีเมลนะครับ ใส่ไปเลยนะ ถ้าใครอยากจะล็อกอินด้วย Google อ่าส่วนใครนะครับ ก็อยากสมัครก็สมัครได้นะครับ ตรงนี้เลยอ่าชื่อผู้ใช้งานอีเมลรหัสผ่านนิยามรหัสผ่านนะครับให้ทำการกรอกให้ครบถ้วนนะครับ ทั้งสี่อย่างนี้อ่าอีเมลนั้นมั่วได้นะครับ ชื่อผู้ใช้มั่วได้เลยนะครับอ่าก็ทำการจดเอาไว้กันด้วยเนาะระหว่างที่เราทำการมั่วกันนะครับเนาะก็การเราลืมนั่นเองอ่าเมื่อทำการกรอกแล้วนะครับ ก็อย่าลืมติ๊กสองช่องนี้กันด้วยนะครับเนาะอ่าแล้วทำการสมัครสมาชิกไปได้เลยแล้วผมจะมาลงชื่อใช้งานกันนะ เอาละครับเมื่อเราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ให้ทุกคนมาดูที่หมวดหมู่กันอ่าหมวดหมู่นะครับจะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok ก็เป็น Instagram ไอ จี นั่นเองนะครับ หรือว่าจะเป็นแพลตฟอร์มอื่นนะครับ ก็จะมีให้เลือกทุกทุกคนเลือกเยอะแยะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Twitter นะ Telegram นะครับ Shopee ไลน์ นะครับอ่าก็จะมีหมดเลยนะครับ เป็นประมาณนี้เลยอ่าถ้าใครสนใจนะครับ ก็ลองมาดูกันได้นะครับ ตรงหมวดหมู่ตรงนี้อ่าส่วนผมนะครับ ก็จะเล่นกับฟังก์ชันด้านบนเนาะไปในหัวข้อ Facebook นะครับตัวนี้อ่าแล้วดูตรงหมวดหมู่นะครับ ก็จะมี Facebook ล้วนอย่างเดียวเนาะก็เราเลือกหมวดหมู่ไปแล้วนะครับอ่าผมจะหาคำว่าเพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์นะครับ ก็คือหัวข้อนี้อ่าแล้วดูตรงบริการบริการนะครับ ทุกคนเลือกเลยนะครับ ว่าต้องการแบบไหนนะ ผมก็จะเอาตัวแรกไปเนาะตัวนี้นะอ่าเจอหมายเหตุนะครับ ให้ทุกคนหยุดอ่านก่อนนะครับหมายเหตุตัวนี้ก็สำคัญนะครับ ถ้าเราใส่ลิงก์ซ้ำหรือว่าอะไรแอดมินเขาก็จะเขียนอยู่นะครับ ว่าไม่คืนเงินทุกกรณีนะครับ ประมาณนี้เลยอ่าแล้วเจอหัวข้อลิงก์เนี่ยลิงก์ง่ายๆเลยนะครับ เป็นลิงก์โปรไฟล์นะครับของเราอ่าให้ทำการก๊อปลิงก์โปรไฟล์ด้านบนนะครับทำการวางได้เลย อ่าแล้วเจอหัวข้อปริมาณนะครับ ปริมาณตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นปริมาณยอดผู้ติดตามนั่นเองนะครับ ถ้าใครสนใจผู้ติดตามปริมาณเท่าไหร่ก็ใส่ไปเลยเนาะผมก็ใส่ไปสามร้อยนะครับเนาะ ขั้นต่ำไปอ่าพอเข้าบริการขึ้นมานะครับให้ทุกคนกดสั่งซื้อไปได้เลยนะ อ่าระบบก็ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับเพียงเท่านี้เราก็แค่รอยอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนะครับเนาะ อ่าก็ง่ายๆเลยนะครับ มีเพียงไม่กี่ขั้นตอนเองที่ผมทำให้ทุกคนดูนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูผู้ติดตามเดิมก่อน อาจจะเป็น สี่พันหกร้อย นะครับ สี่สิบเจ็ด ตัวนี้นะครับให้ทุกคนจำไว้เลยนั่นเองนะครับเนาะอ่าระหว่างที่ทำการรอขออนุญาตแนะนำเว็บไซต์นะครับ จะมีประวัติการซื้อบอกด้วยนะอ่าเลขออเดอร์ตัวนี้นะครับสำคัญถ้าใครยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้านะครับสามารถแจ้งเขาได้เลยนะครับ เพียงแค่ก๊อปเลขออเดอร์ตัวนี้ไปเนาะอ่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่าแล้วจะมีทุกอย่างบอกเลยวันที่และเวลาค่าบริการนะครับ ปริมาณที่เราเลือกนะครับอ่าแล้วก็ที่เหลืออยู่อะไรต่างๆนะครับ ก็บอกหมดเลยอ่าหัวข้อต่อไปจะเป็นการเติมเงินนั่นเองนะครับ การเติมเงินนะครับ การเติมเงินจะมีอยู่ ห้า ช่องทางหลักๆเลยนะครับ จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะครับอ่าอั่งเปา Wallet นะครับ Crypto Perfect Money แล้วก็ True Money Wallet นั่นเองนะครับอ่าถ้าใครนะครับสนใจสละก็สะดวกทางไหนนะครับ ก็สามารถเลือกช่องทางการเติมเงินได้เลยนะครับอ่าเราก็จะมีแบบอ่าเป็นสแกนแนบสลิปนะครับอ่าทุกธนาคารเนาะเราสามารถเอาสลิปนะครับอ่ามาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วกดยืนยันไปเลยอ่าหรือว่าถ้าใครยังไม่เข้าใจนะครับ ก็ลองอ่านหัวข้อตรงกลางกันดูนะครับคำแนะนำตรงกลางเนาะอ่าในแต่ละช่องทางก็จะมีบอกกันอยู่เลยนะครับอ่าแล้วก็หัวข้อต่อไปกันดีกว่านะครับ จะเป็นอ่าตัวช่วยเหลือนะครับ ตัวช่วยเหลือตัวนี้นะครับก็คือ ให้เราเลือกนะครับ หัวเรื่องเนาะว่าเราต้องมาทำการเรื่องอะไรนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อนะครับ เรื่องของการชำระเงินอ่าหรือว่าเรื่องอื่นๆนะครับ ก็สามารถแจ้งเขาได้เลย ถ้าเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อก็ง่าย ๆเลยนะครับ เลขออเดอร์นะครับที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับ เราสามารถก๊อปมาแล้วก็วางตรงนี้ได้เลยนะอ่าแล้วก็เลือกหัวข้อคำร้องขอนะครับว่าทุกท่านต้องการร้องขอแบบใดนะ ก็จะเป็น สั่งซื้อของฉันไม่เสร็จสมบูรณ์ เกิดปัญหาอะไรขึ้นประมาณนี้เนาะอ่าแล้วก็ขอเร่งหน่อยนะ ก็คืออันนี้ก็คือขอเร่งเนาะแล้วก็สามารถยกเลิกคำสั่งซื้อได้นะครับ ก็ลองเลือกกันดูนะครับว่าแบบไหนนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความไปตรงนี้ต่อได้เลยอ่าแล้วกดส่งตั๋วไปนะ เดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์นะครับจะทำการดูแลให้ทุกท่านนั่นเองนะครับอ่าหรือว่าถ้าใครนะครับอยากต้องการที่จะติดต่อกันไวๆนะครับ หรือว่าอ่าอยากให้แอดมินเร่งไวๆเลยก็มานี่เลยนะครับ ขวาล่างจะเป็นทางไลน์เนาะอ่าสามารถติดต่อสอบถามแอดมินได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นแอดมินทางไลน์ทางโดยตรงเลยนะครับ ก็จะติดต่อทางไลน์โดยตรงอ่าก็จะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเขาจะบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย สามารถสอบถามกันได้เลยนะครับทางไลน์เนาะอ่าแล้วก็ไปหัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับ เป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วนะอ่าลิงก์ของเรานะครับก็ไปแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนนะครับ คนที่อยากจะเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามอ่าหรือว่าเพิ่มอะไรต่างๆนานานะครับ เราก็ลิงก์ของเราเนี่ยแหละอ่าส่งไปให้เขานะครับ ถ้าเขาเติมเงินผ่านลิงก์เรา เราจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับอ่าอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่าค่าแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับอ่าก็หมดแล้วนะครับในแต่ละหัวข้อนะครับอ่าผมขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับเอาละครับตอนนี้ยอดผู้ติดตามก็ได้ทำการเพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขึ้นกันแบบนี้เลยเนาะผู้ติดตามอ่าก็ขึ้นกันเร็วมากเลยนะครับ ถ้าใครนะสนใจผู้ติดตามโปรไฟล์ส่วนตัวอ่าหรือจะเป็นติดตามแฟนเพจนะครับหรือจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มแรงต่างนะครับก็สามารถมาใช้บริการที่ตัวเว็บไซต์นี้กันได้เลยเนาะอ่าก็ผมจะทิ้งลิงก์ใช้งานเว็บไซต์ไว้ด้านล่างนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ สวัสดีครับ